ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวเชียงคานสู่กุสุคนครับผมก็ขอสวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็สิพามาเบิ่ง วิธีการเฮ็ดกระทงครับพี่น้อง ด้วยขนมข้าวโพดครับพี่น้อง เฮากลับมาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับผมวิธีการเฮ็ดกระทงด้วยขนมข้าวโพด เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดครับพี่น้อง เป็นทีมงานคู่กศนของเฮาเนาะก็เบิ่งด้วยกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม
ตัดตัดครึ่งก่อนค่ะ
ครับพี่น้องตอนนี้ก็
มาหนูตามให้เอาคัตเตอร์เลยจ้ะแม่ค่ะตัดตัดแยกสี
สิพามาเบิ่ง วิธีการเฮ็ดกระทงเนาะ
ค่ะกระทงจากขนมข้าวโพด
จ้า กระทง
ขนม
ค่ะ
ขนม
ข้าวโพด
ค่ะจากกศนอำเภอห้วยทับทันนะคะ
ขนม
จากทีมงานกศนอำเภอห้วยทับทันของเราครับอืมเดี๋ยวเรามาเบิ่งในการวิธีการเฮ็ดครับ พี่น้องเฮา
เราจะใช้แค่น้ำแล้วก็กรรไกรนะคะ ที่ที่ใช้ทำ
โอ้น้ำก็
เอาน้ำติดติดน้ำแล้วก็เอาประกบกันแล้วก็บีบค่ะ บีบบีบแห้งๆเลยค่ะ
กระติดเลยบ่
ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ น้ำเพราะเดี๋ยวมันจะยุ่ย
อืม โอ้เอาเราเบิ่งในกันเรื่อยๆครับพี่น้องเดี๋ยวอ่ะเอ่อคุณครูเพิ่นสิได้เบิ่งครับ มาจากกศนห้วยทับทันของเราได้มาซอยงานทั้งวัดบ้านกอเร่าของเฮาครับ เออสุดยอดได้บุญหลายๆเด้อพี่น้องเฮา
บีบแบบนี้นะคะ เอาเอาน้ำใส่แล้วก็บีบแบบนี้มันก็จะอยู่นี่ค่ะมันก็จะเป็นแบบนี้
อืมติดกันเลย
เราก็จะติดไปเรื่อยๆตามรูปทรง
โอ้ โอ้ตามรูปทรง
โค้ชโค้ชครูขอนี่หน่อย
เอาบดมาเบิ่งนี่
โค้ชครูขอป้ายหน่อย
โพส ป้ายหน่อย
นี่ค่ะ
เออ
มันจะมีรูปทรง
โอ้นี่
ทรงการ์ตูน รูปการ์ตูน
อืม
ค่ะ แล้วก็จะมีรูปแบบดอกไม้ธรรมดา
ธรรมดา
ค่ะ ถ้าทำเสร็จแล้วจะออกมาประมาณนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันตอนต่อไปนะคะ
โอ้ ครับผม เดี๋ยวเบิ่งกันเรื่อยๆสวยงามมาก
อันนี้ ต้องตัดเฉียง
ถ้าเสียงมันจะเป็นแบบเนี้ย
ตัดจะเป็น
ตรงบอหรือตัดแบบไหน
เฉียงๆอย่างนี้มันจะสวย
นี่ครับพี่น้องตัวเฮ็ดแล้วแล้ว
มีหลายลายนะ
อันนี้รูปแบบเผื่อได้ดู
นี่เหมือนอันนั้นเลยเขาลอกแค่แรกเนี่ย
พอรอเขาเลยนะ
เราจะเอาเอาเขาลอกแค่ก่อน
อืม โอ้ยแน่นอนเลย
ตำไปเรื่อยนะคะ
เอาคุณนาย ตรงมาทางผม
เปื่อยแล้วนะ นิดนึง ปกติแล้วมันใช้ฟองน้ำ
เราเราตีเนี่ยการเหนียวมันจะเหนียวนานไหมเนี่ย
เดี๋ยวมันสักพักเดี๋ยวมันก็แห้ง
ใช่ค่ะ มันก็จะแห้งประมาณสองวันนะคะ ต้องใส่ถุง
โอ้
ตีบัวผ้ามี
ใส่ถุงแพ็
โอ้
ตัว
คไว้ค่ะ
ตัวข้างล่าง
อืมไม่ให้เจออากาศ
ใส่ถุงหิ้วเรามัดไว้
อันแรก
อย่าให้ลมเข้า มันจะอยู่ได้ประมาณสองวัน
อืม อืมอยู่ได้สอง
สองสามวันเลยค่ะประมาณนี้
เออเอาไปเรื่อยๆมันจะเป็น
โอ้
ก็ใส่แบบนั้นเดี๋ยวมันก็ตีโค้ง ได้ พอไม่ต้อง
นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้
อืมเป็นดอกไม้
ถ้าเอาน้ำติดแล้วมันจะเป็นดอกไม้แบบนี้นะคะเดี๋ยวเราค่อยมาประกอบกันว่าจะเป็นรูปทรงต่างๆ
อืม
เอาลูกกะ เล่น ไอ้ป้าไงนะบอก
เออมันบ่ค่อยใหญ่ดอกเพราะว่ามันก็ให้อาหาร
หนาว
เป็นขนมจากข้าวโพดเนาะ
อาหารเนี่ย
ค่ะจากธรรมชาติจากข้าวโพดค่ะ
อืมจากกับธรรมศาสตร์ข้าวโพดครับเป็นอาหารปลา
อาหารปลา มันก็กินได้นะคะแต่มันไม่อร่อยแต่มัน
อันนี้มันก็เป็นสีผสมอาหารค่ะมันก็จะ
อืม
ไม่อร่อย
ห่อแบบ
อืม
มันจะหยาบ
จืดมันจืดมันจืด
อ่า
กินได้ค่ะเพราะว่าน้ำตาล
ลองชิมดูไหมป้าพด
จืด
น้อย
ถามฉันเนี่ย
น้อย
มันมันมันน้ำตาลน้อยเนี่ยกินดี
เออแต่น้ำตาลหน่อยอะคือ เออเฮ็ด
มันไม่ได้ใส่เลย
หาแนวเฮ็ดเนี่ย มันไอ้
แต่มันไม่ใส่
ที่ว่าเดี๋ยวมันบ่มีน้ำตาลคือมันไม่ใส่เลย มันบ่ได้ว่าบ่มีเดะมันบ่ใส่
อันไม่ใหญ่บานเขาอยู่แม่ประกาศเขาบ่ได้ไปขอเฟืองเราเว้ย
ผู้ใด
ไม่ลง
รถรถเข็นหนึ่งห้าสิบบาทคุณเนาะ เอาเขาขายเส้นอีหลีตัวน่ะ
พ่วงเอา บ้านเฮานะบ่ได้
รถทุกนึงนั่นบอก
เออ
ขายกันใดบ้านเฮาเราพูดกินพูดกิน ไม่ได้
บ่เดี๋ยวนี้มันขายมันมีราคา
มีราคา
มีอยู่แต่บ้านเราไม่ได้ขาย
เจ้าเกี่ยวมือได้สั่นข่อยสิเอารถไถไปใส่
เกี่ยวพร้อมกันพุ่นละ สั่งเขาสิหาของหมู่ของพ่อ
ต้องลองเสีย
เขาเขาซื้อกันอัน
นะครับ
ถามเราก็ไม่ขายให้
อะไร <laughs> จักอยู่ไสวะ
แต่ที่มันจะทำให้มันรอบวงก่อนนะ
ขนมมันยาวเพิ่นก็สิตัดครึ่งหนึ่งครับพี่น้อง ตัดครึ่งหนึ่งเนาะให้มันสั้นลงครับ ขนมมันสิปั้นมายาวเติบ เฮาก็มาตัดทอนลงให้มันสั้นครับพี่น้อง ตัดครึ่งเลยครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งด้วยกันเรื่อยๆเนาะ เฮาก็เอาน้ำใส่จอกมาตั้งไว้ครับพี่น้อง บัดแล้วเฮาก็ เอานิ้วเนาะนิ้วจุ่มเข้าไปนิดนึงจุ่มแล้วก็มาถู ถูใส่ขนมครับพี่น้อง ถูๆแล้วก็มาติดกัน กับขนมเนาะ พอมันแห้งมันก็สิติดกันแบบนี้ครับพี่น้อง อ่ะใส่นิ้วถูๆแล้วก็มากดๆพอมันแห้งมันก็จับกันครับพี่น้องมันติดกัน ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับพี่น้อง รูปทรง เฮาสิเฮ็ดแบบใดเฮาก็เฮ็ดเอาครับพี่น้องตามใจชอบเนาะ ของเจ้าของ วิธีการเฮ็ดกระทงด้วยขนมข้าวโพดเนาะพี่น้อง ก็เบิ่งในการเรื่อยๆครับพี่น้อง เบิ่งแล้วก็จะได้มีความรู้เนาะจะได้ไปเฮ็ดกระทงลอย มื้ออื่นครับพี่น้อง มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาเฮ็ดคลิปวิธีการเฮ็ดขนมให้พี่ให้น้องเบิ่ง คือเก่าคือเดิมของบ่าวเชียงคานล่ะพี่น้องเข้ามาแล้วก็ซอย ติดตามบ่าวเชียงคานและให้กำลังใจบ่าวเชียงคานเด้อพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดกระทงครับพี่น้องด้วยขนมข้าวโพดเนาะ เฮาก็เบิ่งวิธีการเฮ็ดของเพิ่นไปเรื่อยครับพี่น้อง มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็ มาหาความรู้ วิธีการเฮ็ดกระทงให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เพื่อพี่น้องเฮาสิได้เฮ็ดกระทงลอยเพราะว่าใกล้สิถึง วันลอยกระทงแล้ว กระทงนี่เป็นกระทงย่อยสลายครับพี่น้อง พอปล่อยไปก็เป็นอาหารปลาเนาะ
จักคือกัน
เอาปล่อยไปปลาก็กิน ก็ได้บุญไปนำครับพี่น้องเฮาก็เบิ่งในกันเรื่อยๆเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดติดกันอยู่ครับพี่น้อง
ไทยบ้านใกล้ไทยบ้านใกล้
วิธีการทำกระทงด้วยขนมข้าวโพด เฮ็ดบ่ได้ยากปานใดครับพี่น้องเบิ่งแป๊บเดียวก็ฮู้แล้วครับ เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ หาความรู้ให้พี่น้องเพื่อสิได้ไปเฮ็ด คอยเจ้าของครับพี่น้อง
โอ้ยไปทางใดก็เห็นเจ้าเนาะ
บอกคนเขาไปทัวร์
โอ้ยสิมามื้อเช้าไปจับงูให้เพิ่นได้พูด
ผู้ใด
ครับพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะผมเองบ่าวเชียงคานขอขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามาเบิ่งและเข้ามาติดตามบ่าวเชียงคานเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆครับ ทุกท่าน ผมเองบ่าวเชียงคานก็มื้อนี้มาเฮ็ดคลิป วิธีการเฮ็ดกระทงด้วยขนมข้าวโพด ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ ผมเองก็ขอขอบคุณหลายๆที่คนคนที่เข้ามาชมและเข้ามาติดตามบ่าวเชียงคาน บ่าวเชียงคานเองก็บ่มีหยังครับพี่น้องมีแต่คำว่าขอบคุณทุกท่านครับผม ก็สวัสดีครับ